สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับโต้ Alices นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการฆ่าอีเวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะเดินหน้าต่อค่ะ หน่วยจิตมากอีดอกอะไรเบอร์นั้นนะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วแหละ รู้สึก เอ๊ะ โหลดว่ะ โหลดทำไมคะรอต่อไปค่ะแม่มาแล้ว โอ้ยอีห่าลินดาจมน้ำ โอ้ my god ที่ในเมืองเหรอ เชี่ย มีมันเพียบเลย ต้องตีตัวไหนก่อนวะ เลิศ อย่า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 เพิ่งบ้าค่ะพี่ อย่าเพิ่งบ้า เออ นี่ ตาย ตาย ดาบกูดี ดาบกูดีกระซวกอ้าตาย ตาย กลัวเหรอ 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 กลัวสิ กลัวละสิ กลัวละสิ ฮึฮึกลัวละสิ กลัวละสิ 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 อุ้ยเหี้ย อุ้ยเกือบไปแล้ว กลัวละสิ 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 หน้าหัก อุ้ย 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 ไปไหนแล้ววะ มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ หาย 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 เอ้ย ตบกูเหรอ ตบกูเหรอ เชี่ย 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 อุ้ย ล่าสุดก็คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ อีตัวระเบิดก็คือ ระเบิด ระเบิดบังตาเก่ง นี่คือในเมืองถูกไหม เอาสิ อุ้ยเหี้ยแล้ว อุ้ย ทำไงวะ เฮ้ย กูจะตายแล้วนะ ขอดูเลือดก่อน ขอดูเลือดก่อน อุ้ย ขอดูเลือดก่อน เออ เลิศ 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 ระวังต้อง ต้องระวังอีนี้ เออ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะแม่ เอาสิ เอาสิ พ่นพิษใส่กูเหรอ ขอดูดเลือดหน่อยค่ะซิส ขอดูดเลือดหน่อย เออ เสียงมันเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคน หู ระเบิด ระเบิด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  เยี่ยม โดนระเบิดเพื่อนตัวเอง เป็นยังไงบ้างหืเชี่ยเชี่ยลืมไปจุดอ่อนอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลย เออ เออ หน้าหัก เออแม่มาแล้ว แม่มาพร้อมดาบศักดิ์สิทธิ์ ต้องไปดูที่บ้านเราก่อนหรือเปล่าเนี่ย เออลองลองลองแวะ สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะ ซอยตันหรือเปล่า ต้องตันแล้วนะ เชี่ยซอยไม่ตัน อุ้ย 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 combo เลยเหรอ combo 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 เหรอจ้า combo เหรอจ้า บ้านกูเป็นไงบ้างวะเนี่ย โอ้สภาพ เฮ้ยเฮ้ยจะเอาจะเอา จะเอา จะเอา เชี่ยเชี่ยเชี่ยตัวระเบิดตัวระเบิด เออ โอ้โหความเทาความเทากลืนกินแล้วค่ะ ข้างบนไม่มีอะไรเฮ้ยขณะที่ข้างล่างเป็นแบบนั้น ไปก่อนไปก่อนอีห่าตัวระเบิดมันร้าย เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามีตัวระเบิด ไปไปไป Oh my gosh สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ลินดาไม่ได้อยู่ที่นี่ ลินดาไม่ไหวแล้ว ทุกคนกลั่นแกล้งลินดา อยู่ไหนวะ อีผู้คุมวิญญาณว่ะ หรือจะเอา หรือจะเอา โอ๊ยเฮียหืมอย่าอย่าปากสาโอ๊ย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 อีผู้คุมอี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 ผู้คุมวิญญาณมันร้ายอีผู้คุมวิญญาณมันร้าย หน้าหักหน้าหักตายไปห่าเลยตายห่าก่อนโอ๊ยไม่มึงไม่มึงไม่คิดจะตายห่าก่อนกูบ้างเหรอ กูทิมขนาดนี้แล้ว ก็ควรจะตายไม่ใช่อยู่ไม่ไม่ใช่ยังอยู่โอ้ยกูโดนอีกแล้วยาปากสาโอ้ยกูอยู่ในไหนกูอยู่ในน้ำกูอยู่ในน้ำกูอยู่ในน้ำอาหาอีห่าเมื่อหัวลงน้ำมันคือน้ำใส่เชียว แม่ แม่แม่จะเอาหรือแม่จะเอาหนูดูดวิญญาณแม่ได้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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 ลงมาด้านหลังแม่มาเลยมาเลยมาเลยเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งนักเหรอ เฮียยังไม่ตายอีกอึดมาก อุ้ยหลบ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 เฮ้ยมันมันโมโหแล้วมันโมโหแล้ว ถ่ายเซลฟี่หน่อยไหมจ๊ะเซลฟี่หน่อยไหมจ๊ะ เฮ้ยต้องตายแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ ตอนแรกแกไม่ตายเนี่ยแกหนีฉันมาสินะ เฮ้ย แค่นี้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ได้นิวโกแล้วค่ะอุ้ย <laughs> อะไรมาลอยมาอีดอกเห็นไหมคุณ อย่าเดี๋ยวไปดู เตรียมตัวเลย ห้าหกเจ็ดแปดเออหลบหลบ หน้าก็มาหลังก็มีใช่ไหมเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวขอเอาอีตัวนี้ก่อน ตีสามทีตีตีสามทีตีสามทีตีสามทีล้มปึ๊บปึ๊บด้านหลังระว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 ังตาแฉะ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 ตายห่าไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเอาสิเฮ้ยเอาไงวะ เป็นไงล่ะตายห่าไปเลย เชี่ยคือเสือกูไม่ได้มีความเป็นเสือแล้วนะ อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ไฮกระเทย เอาเดเอาเด ตบผี รัวรัวดิฉันชอบดิฉันชอบเอ๊ะมันมีอีก มีอีกหรือเปล่าไม่มีเนาะ ตายแล้ว ที่นี่กลายเป็นอะไรไปหมด เซฟว่ะ เธออีนี่แล้วเหรอ ไฮกระเทย มาคุยกันหน่อยมามะ อุ้ยเฮียเฮียมันมากับมันมากับสมุน หลบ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 อีโตอีโตไอ้อีโตอีโตหลบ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 มันมากับสมุนพี่ห่า เออ โอ๊ยอย่าปักษาสวรรค์กูเออ อย่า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 ร้ายอย่าร้ายอย่าร้ายอย่าร้าย เลิกร้ายดิ เลิกร้ายก่อนเดี๋ยวอ่อนเองแม่โอ๊ยถ้ากูตบรอบเดียวหมูกูจะได้ กูตบรอบเดียวหมูกูได้เลือดเต็มเลยนะบางทีอ่ะ เอออุ้ยอย่าปักษาอย่าอ่า กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังคงหายใจกูรู้ชีวิตจะต้องเดินตามหาแมลงวัน หกล้มคุกคานเท่าไหร่โอ๊ยมึงเลิก ทิมกูสักทีกูกูจะตายสักรอบอุ้ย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 พี่พี่พี่มาจากไหน พี่มาจากไหน หลบไปก่อนพี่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 หลบไปก่อนอีอีพี่ตัวใหญ่หลบไปก่อนกูขออีนี่ก่อน เออ หน้าหักอย่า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 พี่ หนูหนูทิมหนูทิมแทงเพื่อนพี่อยู่หนูทิมแทงเพื่อนพี่อยู่ไงพี่จะมาปั่นหนูอย่างนี้ไม่ได้ปะ พี่จะมาปั่นหนูอย่างนี้ไม่ได้ปะ อุ้ยแย่ละกู หลบไปเด้จะเข้าประตูเว้ย โอ้ย มึงยังไม่ตายกูรู้ ถอยมา ปักษาวาริงวารังเรงโอ้ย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 แม่แม่แม่หนู หนูแทงหัวใจพี่หลายรอบมากแต่พี่ก็ยังไม่ตายพี่จะอึดไปไหนเฮ้ยทิมหัว ซัวอืม เก๋ไปนะบางทีอ่ะ อึดเกินนะตายยังตายแล้วเนาะโอเค เฮ้ย นี่สินะ ประตู สู่ความจริงใจมีไหมแถวนี้จากเจอคนดีๆมามีสักหน่อย เชี่ย กูเปิดประตูไปแล้ว ต้อง save ให้กูด้วย ไม่ save กูโกรธ save ให้กูเถอะขอร้อง ต้อง save ให้กูแล้วนะ save สิ เฮ้ย ไม่ save ว่ะ Oh my god อืมนี่คือดวงตาเห็นธรรมใช่หรือไม่ เจ้ามีดวงตาเห็นธรรมอย่างนั้นแล้วเจ้าผี เป็นไปไม่ได้ เจ้าไม่มีทางมีดวงตาเห็นธรรม ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยไม่มีเนาะ อีห่า frame rate ตกอีดอก ผีเยอะเหรอ โอ้ my god เอ็น อุ๊ย เชี่ยทำไมมัน save นี่ไงมันมีดวงตาเห็นธรรมจริงด้วยระวังนะ กูไม่ควรเข้ามาในนี้ เลิศ โอ๊ยลืมลืม อย่าอย่าอย่าพี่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 อีเส้นอีเส้น เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เร็วรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนตบกูโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมันร้ายมันร้ายอีดวงตามันร้ายมันดูดวิญญาณเรามันดูดวิญญาณโอ๊ย เฮ้ย เลิกดูดวิญญาณกูได้แล้วจะยังไง เฮ้ย เดี๋ยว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 อีนี่มันร้ายมาก เลิศขอดูเลือดก่อนขอดูเลือดเพื่อนมึงก่อนขอดูเลือดเพื่อนมึงก่อนอีดอกเชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย ลงไปดิ เฮ้ยเชี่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 ยโดนแดก ลงไปดิ โอ๊ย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 พี่พี่พี่ดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมเหรอ เชี่ยเอ้ยกูโดนตบหลายรอบมากกูรำคาญแล้วอืมมันได้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้ายร้ายเหรอร้ายเหรอ เออหายไปก่อน เชี่ย อีปะสาสวรรค์ อีบะอีมหาวิมาน เชี่ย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 ต้องระวัง เฮ้ยเฮ้ยตาบอดเด้ตาบอดไปเด้ตาบอดไปเด้เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับมึงก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยคุยกันก่อนว่าฉันมาหาพี่ดวงตาเห็นธรรมโนหายูไงโนหายูไง มา ปึ๊บดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมจงฟังข้า เชี่ยเชี่ยไม่ไม่ไม่ไกลพอ เออหน้าหัก วายหลังกู เชี่ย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  โอ้โหตาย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 หลบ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 โอ้ยอีสัตว์กูโดนทุกอย่างเลยเออ เออขอดูก่อนขอดูเลือด อีสัตว์อีอีนี่มาร้ายอีนี่มาร้ายอีดวงตาเห็นธรรมมันร้าย เลิศ หน้าหักไปสิ อ้าว เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยมันทิ้งมันทิ้งตัวอะไรไว้ มันทิ้งตัวอะไรไว้อีดอก มันทิ้งตัวอะไรไว้ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันขึ้นไปแล้วมันคืออะไร มันคือดวงตาเห็นธรรมใช่หรือไม่เห็นธรรมใช่หรือไม่เห็นธรรมใช่หรือไม่ แย่แล้วไปกินมันขึ้นไปตรงนั้นนะคะ ว้ายงู งูแน่เลยอีอีนางพญางูเห่าใช่ไหม โอ้ my god อย่าขึ้นอย่าขึ้นไปไหนอยู่กับกูก่อนเชี่ย อีเถาวันเนี่ยแหละเล่นกูแล้วเฮ้ย นางพญา นางพญาเหรอ จงปวดแสบปวดร้อนที่เห็นข้า จงปวดแสบปวดร้อนที่เห็นข้าอุ้ยเฮียงูจริงด้วยดอก เฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยเอาไงดิเอาดิเฮ้ยเอ เอ เอ โอ้ยมันพ่นงูใส่กูโอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวกลัวจังเลยกลัวจังเลยงูเนี่ยกูกลัวจังกลัวจังเลยกลัวจังเลย กูโอ๊ยเชี่ยแม่งร้ายโอ๊ย จะเล่นกูเหรอ จะเล่นกูเหรอ มันยากนะเออ ตายซะ ตายซะ เออ มันเอาโทรศัพท์กูไปมันเอาโทรศัพท์กูไป อีงูเหี้ยอีงูเวน ไม่ จะโทรศัพท์ที่พ่อจะซื้อให้เครื่องเดียวในโลกพ่อจะบอกว่าถ้ามันพังฉันต้องตายแน่ๆเอาสิอีนางพญางูขาวมึงร้ายเหรอมึงร้ายเหรอฮะร้ายเหรอ ร้ายเหรอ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 ร้ายดิโอ้ยโอ้ยลูกสมุนมันเยอะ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 แต่กูปัดแกว่งดาบได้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 กูบอกโหนะโทรศัพท์กูโทรศัพท์กูผัวกูซื้อให้เออไม่นะ ฉันล้มอยู่ฉันล้มอยู่ผัวกูซื้อให้รู้ไหมมันแพงแค่ไหนเชียร์เชียร์กูโดนลุมโอ้ยแน่จริงอะลุมกูเซ อีสัตว์ ผัวกูซื้อให้รู้ไหมนะเครื่องนั้นอะ มันแพงมากแค่ไหน มันถ่ายติดผีได้ มันถ่ายติดผีได้ อีนางพญาฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอม มาเด้อีนางพญางูขาวนั่นน่ะ กูตัดทิ้งได้ไหมเนี่ยอีพวกเนี้ย ตัดทิ้งไม่ได้นะอีพวกเนี้ย ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจะมีโอ้เหี้ย เลิกดูดเลือดกูสักทีดิเริ่มรำคาญเลยค่ะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ตายตายอุ๊ย อุ๊ยอภินิหารแรงกล้าอภินิหารแรงกล้าตายตายซะตายซะดูดาวพญางูเจ้าอุ๊ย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 โดนลุมโดนโดนลุมแบบมีชั้นเชิงโดนลุมแบบมีชั้นเชิงเหรอกูดูดเลือดได้กูดูดเลือดได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมทำไมกูดูดเลือดได้เหรอกูดูดกูดูดเลือดได้ไม่เคยเห็นคนโดนดูดเลือดเหรอ รู้หรือเปล่าว่าโทรศัพท์ฉันมันแพงแค่ไหนทำไมแกไม่รู้จัก หัดดูราคาโทรศัพท์ก่อนเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เออหน้าหักหน้าหัก ทำไมไม่หัดดูราคาโทรศัพท์ก่อนจะ ปีบโทรศัพท์ชาวบ้านเขา นี่ไง กูไม่ปล่อยไว้หรอก นี่ มันได้โทรศัพท์ฉันไป มันได้โทรศัพท์ฉันไปไม่นะอีนางพญางูขาว อย่าบีบ กูต้องบอกกี่รอบว่าผัวกูซื้อให้ กูต้องบอกอีกกี่รอบ ถอยออกมาก่อน ถึงกูจะไม่มีโทรศัพท์แต่กูก็ตบมึงได้เหมือนกันเลยอีนางพญางูขาวเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับโทรศัพท์ของผัวกูเล่นโทรศัพท์ของผัวกูอ่ะ อย่าลุมกูนะอย่าลุมกูนะอย่าลุมกูนะอีพวกนี้ลายนะอีพวกนี้มันลายนะอย่าลุมกูนะอย่าลุมกูนะ เฮ้ยอย่าลุมกูโอ๊ยเชี่ยละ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 มันเล่นกูมันเล่นกูมันเล่นกู มันลุมกูอะ มันลุมกูมันลุมกูโอ้ช่วยด้วยศาลเจ้าพ่องูเห่า ศาลเจ้าพ่องูเห่าช่วยข้าด้วย มันโผล่มาแล้วแม่อุ๊ย อุ๊ยอย่าอย่าอย่าโอ้โห โดนเป็นดอกโดนเป็นชุดโดนเป็นชุด เชี่ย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 ตบกูไม่หยุด โอ้โหกูตายแน่ๆกูต้องกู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 ต้องออกจากจุดนี้ก่อน อีสัตว์ ต้องสู้มันไงวะ อีนางพญางูขาว ข้าไม่ยอมเจ้าหรอก จริงๆนางพญางูขาวเป็นละครจีนที่โต้ชอบมากนะแต่เจออีนี่ก็ไม่ไหวบางที ก็ต้องแบบว่าไม่เอาอีนี่อีกต่อไปนะคะ มา เจ้านะ เลิกโบกสะบัด ว่าแล้วมันต้องหนี คือเราเราจะเคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวนะโต้ขอดูช่องทางก่อนตรงเนี้ยเราเราสู้ได้ พวกริมริมอ่ะเราสู้ได้เว้ยเพราะว่ามันไม่มีอีเส้นนี่ไงลงมาแล้ว หรือจะเอา กูสู้อีนี้ก่อนอึ๊บ อึ๊บ เราต้องเคลียร์ลูกสมุนมันด้วยนะบางทีอ่ะอุ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยก็บอกอยู่ว่ามันไม่มีว่ามันไม่มีว่าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วกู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 อุ้ย เฮ้ยหลบดิ เชี่ยแล้ว กูจะตายตั้งแต่เริ่มไม่ได้ปะแม่ เฮ้ย ขอดูเลือดก่อนโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูอุตส่าห์ออกดาบดูดเลือดมามันยากเลยไงโอ๊ย แย่แล้ว ต้องสู้ตรงที่มันไม่มีอีเส้นเนี่ย ทำไงดีวะ ตรงไหนมีตรงไหนดี เชี่ยเอ้ย เฮ้ย เลิกตีกูได้แล้ว เลิกตีกูได้แล้ว เฮ้ย มึงยากไปเหรอฮะเลิกตีกูเนี่ย เชี่ยกูว่าแล้ว ต้อง ต้องถอยต้องถอยต้องถอย โอ้กูละเบื่อมึงจริงๆเฮ้ยอีเส้นเนี่ยอีเนี่ย ทีเผลอไม่ได้เลยอุ้ย อีเส้นเนี่ยทีเผลอไม่ได้เลยอุ้ยกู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 จะโดนเส้นจิ้ม กูโดนเส้นจิ้มแล้ว เชี่ยเอ้ยกูตายแน่กูตายแน่ ไม่ยอมไม่ยอม เลิก ตบกูเชี่ยเอ้ย ไม่ได้เหรอ เออมันเอาโทรศัพท์กูไปวะ เชี่ยเอ้ย แย่แล้วอันเนี้ยยากแต่ต้องรู้สึกว่าเราต้องเคลียร์ตัวลูกสมุนมันก่อน มาเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มใหม่ เริ่มจากตัวไหนดี มึงอะเลิกตบกูก่อนอีนางพญางูขาว อีสัตว์ดันไพร่ กูขอตบลูกๆมึงก่อนได้ไหม เออ ตายไปก่อนดีเฮ้ยกูจะ combo กู combo ไม่ได้เนี่ยตายไปก่อน ตายไปแล้ว เชี่ยเชี่ยมีตัวมีตัวอยู่ด้านหลัง เกิดมาเรื่อยๆว่ะ เกิดมาเหรออินเทเหรออุ้ย อินเทเหรอเกิดมาเรื่อยๆเหรออินเทเหรอ อุ้ย โดนลุมอูหู อีเวนมึงลุมกู มึงลุมกูมึงลุมกูมึงลุมกู เหลืองเหลืองอุ้ยอุ้ยเหลืองเหลืองอุ้ยอุ้ยอีนี่บ้าอีนี่บ้าอีนี่บ้าเหลือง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 ตัวเหลืองโอ้ย ตัวเหลืองตัวเหลืองจะตายแล้วแน่เลยจะตายแล้ว กูเนี่ยจะตายโอ๊ยโอ๊ย เออขอดูขอดูเลือดอ้าว เออตายหาที่สัตว์ ตายซะ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแย่แล้ว ช่วย ช่วยข้าด้วยเอ้ย อุ๊ย เอ่อ รู้สึกเหมือนกูจะ กูจะแย่ อุ๊ย พอได้ไง
You're becoming more like me, Linda.
อุ๊ยได้ดาบว่ะใครมา อุ๊ยครูเหรอ ครู ครูใช่ไหม เชีย ครู ครูช่วยเราเหรอ เฮ้ย กูมองไม่เห็นอะไรเลย อ้าว
Ah, such incredible power.
กูว่าอะไรอีครูมันต้อง มันต้องร้าย
Ah, you must be asking yourself, why would anyone do such terrible things?
ว่าแล้วอีครูมันร้าย กูตายแบบตายจริงๆว่ะอุ๊ย
Since the beginning, we, mankind, have been nothing more than mere toys to the so-called greater powers.
ตายแล้ว
Collateral damage amidst their clashing.
อุ๊ย
They prey on our anxieties, guilt, and fears,
ตกใจตกใจตกใจไปก่อนไม่รู้ว่ากูเจออะไรแต่กูตกใจไปก่อน
force us to bow,
ไม่นะครูเอ้ย
fight,
ครูทำอะไรเนี่ย
and call them gods.
โอ้โหโอ้โห ดีนะแม่งเอาอีหัวอีลินดาบิดไว้
All for the price of our true potential, the will to power, in exchange for bondage, slavery, and false hope. Ah, yes, I used to take comfort at those, but then I tasted the forbidden fruit, the knowledge.
กรีดเลยลินดา
They teach me that I can use their time for my games, our games, because we, mankind, can own the sea. If we can overthrow those who bind us and... She can't possibly understand.
เธอไม่ เข้าใจอะไรเลยสินะ
Even when she was my student, she was always a bit of a dullard.
นักเรียนของฉัน
The point is, above all else, I want to rule this world. And if you choose to,
คืออีเนี่ยเป็น คนเก็บศพทั้งที่กูเป็นคนฟาดมาตั้งนานอีสัตว์
you can rule a world of your very own. All you have to do is take my hand.
อุ๊ย เออ อย่ามาแย่งผลงานกู อีสัตว์กูฟาดตั้งนาน อยู่ดีมาเก็บศพ อีพวกแย่ง แย่งคิว
Well, well, well. I didn't expect that.
อีพวกแย่งคิว อีเวน ตายห่าซะมึง ตายจริงว่ะ แล้วเราล่ะ โอ้ จบแล้ว กูต่อสู้มาโนนานโอ้ยตรงนี้ต้องกล่าวขอขอบคุณเจ๊แปมด้วยนะจุดๆนี้ที่ซื้อเกมสนุกสนุกให้เรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องอะไรเลยก็ตามนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณเจ๊แปมมากเลยนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โต้ Alices ด้วยนะคะ ถ้าเข้าใจเนื้อเรื่องน่าจะอินกว่านี้ แต่ตอนนี้โต้ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะต่อจากภาคแรก แล้วก็หลายๆคนรู้แล้วเนี่ยว่าลินดาเนี่ยมีพลังวิเศษนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย